เรือพยาบาล
เรียกไว้เรียกไว้
มันร้อนอ่ะ
เออ
เขาหายใจไม่ออก
แข็งไหม
ไปไม่ต้องจอดไม่ต้องจอดไปเลยครับไปเลยได้ยินไหมเนี่ย อาจจะเพิ่มมึงได้ยินไหม
อย่างไรหนู
เรียกชื่อเพื่อนไว้
อย่างไรหนู
แรง
พัด พัด
จับออกข้างทาง
พัดเลย
ได้เจ็บตรงไหน
พัด
ขานี่หว่า
ครับพี่กลับไปก่อน
มาเลยครับมาเลยไม่น่า
ทะเบียน10 ล้อ10 ล้อนี่ไง8737อ่ะ
ถ่ายไว้ใช่ไหม
มาเลยครับมาเลยครับ
ถ่ายเดี๋ยวไม่ค่อยชัดแต่เนี่ยเอาน่าจะออกจากทางนี้มาพี่ และนี่ชน
ตรงนี้มันน่าอยู่ตรงนี้แหละ
ชนแล้วก็ขับไปเลยทับเสร็จแล้วไปเลย
ไปไปรอทำไมเนี่ยบอกเข้าไปดิ
แรงลูก
พัดพัด
ไปไปไม่ดูนะไปไปรถติดไป
เรียกเอาไว้เรียกเอาไว้ เรียกเอาไว้เรียกเอาไว้
พี่หลบตูดหน่อยพี่ พี่หลบตูด รถกระโดดเลยอ่ะ10 ล้อ10 ล้อกระโดดเลยอ่ะ
ที่รถสวนอย่างนี้ล้อเหยียบเนี่ย
10 ล้อเหยียบครับผม
มันตามแล้ว
ตามหลับบ้านอยู่ตาม
ตำรวจกันเนี่ยเหรอโอ้ก็ยังไม่มาอีกลูกเป็นอย่างนี้แล้ว
เลย พัดเลยพัด
เรียกไว้เรียกไว้เรียกไว้
พัดพัด
เลย
ไม่ตายหรอกอย่างเงี้ย
ไม่ไหว
พัดเฮ้ย
พัดซิ่งกันจังหายกูเห็นไอ้ต้นเลยตกกระบาลแย่เลย ไม่เกิดเหตุเพราะมึงไม่รู้ตัว
พัดเนี่ย
พ่อแม่มึงอ่ะ
พัดพัด
ตายก็ดีพัดมึง
รถเห็นบอกรถครับนี่พี่ ไปเลยครับต้องไว้นะครับ
ไปเลยมอเตอร์ไซค์กลางเลยมอเตอร์ไซค์
พัด ไปครับพี่พัด พัด พัด พัดมึงหลับดิ
หลบน้องหลบไป ไปเลยไปเร็วไปเลยครับไปเลยเร็ว